ชาวจีนฮากกาหรือจีนแคะเป็นอีกหนึ่งเชื้อชาติชาวจีนที่มาตั้งถิ่นฐานในย่านตลาดน้อย และร่วมกันสร้างศาลเจ้าโรงเกือก หรือศาลเจ้าฮ้อนหว่องกุง มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1 คำว่าเกือกตามคำบอกเล่าน่าจะมาจากเกือกม้า เพราะชาวจีนแคะในตลาดน้อย มีความเชี่ยวชาญด้านงานตีเหล็ก จึงทำเกือกม้าได้ด้วย ส่วนชื่อศาลฮ้อนหว่องกุง เป็นชื่อเทพองค์ประธานที่อัญเชิญจากเมืองจีน เพื่อมาประดิษฐานในศาลเจ้าที่เมืองไทย ซึ่งชาวจีนฮากกาหรือจีนแคะย่านตลาดน้อยให้ความเคารพศรัทธา ส่วนนักท่องเที่ยวก็นิยมมาสักการะองค์เทพเจ้า และเยี่ยมชมความงดงามของสถาปัตยกรรมจีนโบราณ ที่อยู่เคียงคู่กับวิถีชีวิตของชุมชนในย่านตลาดน้อย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย